รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะชวนทุกท่านมาใส่ใจดูแลมือกันสักนิดหนึ่งนะคะด้วยการบริหารแบบง่ายๆเลย จะเป็นอะไรนั้นนะคะต้องขอต้อนรับคุณกระต๊อบอธิวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณฝนครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ฝนบอกว่ามือจะอยู่ในทุกช่วงทุกวันของเรา
ถูกต้อง
เคยสังเกตตัวเองไหมว่าเคยมีอาการพวกนิ้วชา นิ้วล็อกหรือว่าบางทีเล่นโทรศัพท์หรือพิมพ์คอมนานๆ
เป็นบ่อยเลย โทรศัพท์
เอ๊ะมันเหมือนมีพังผืดนะครับไออาการเหล่านั้นเนี่ยเขามีศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่าพังผืดทับเส้นประสาทนะครับมันเลยทำให้ชา
ค่ะ
โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ใช้อายุกันมานานสักระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ
เรี่ยวแรงเริ่มถดถอยกล้ามเนื้อเริ่มฝ่อลงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆบางบ้านลองไปสังเกตดูคุณตาคุณยายหยิบช้อนกับข้าวบางทีมือสั่น
ค่ะ อืม
ยังยกได้บางคนยังดี บางคนไม่มีแรงหยิบเลยด้วยซ้ำ
อา โอ้โฮ
ลูกหลานเห็นแล้วสะเทือนใจไหมฮะยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยนะครับไปผ่าตัดบอกเลยว่าผ่าตัดฝนครับคุณผู้ชมครับไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ดังนั้นนะครับการที่เราจะต้องมาใส่ใจมือของเราทั้งสองข้างนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม ค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรแนะนำและมือของเราสำคัญยังไงไปฟังกันเลยครับ
ฝ่ามือของเรานะครับเป็นเสมือนศูนย์รวมของเส้นประสาทต่างๆนะครับหลายท่านเนี่ยมีปัญหาเริ่มจากออฟฟิศซินโดรมเนาะเกิดภาวะนิ้วล็อกหรือเกิดภาวะพังผืดนะครับที่ขวางทางเดินเส้นประสาทของเราเนี่ยแหละนอกจากวัยทำงานแล้วนะครับผู้สูงวัยเนี่ยนะครับก็ต้องใส่ใจในการดูแลฝ่ามือด้วยเพราะว่าจะช่วยให้การทำงานของนิ้วมือข้อมือของผู้สูงอายุกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมวิธีการดูแลบริหารนิ้วมือข้อมือของเรานะครับเราจะใช้นี่นะครับเป็นหินหยกจากธรรมชาตินะครับเราจะใช้การงอนะครับกำเห็นไหมครับก็จะตรงกับ functional ของนิ้วมือของเราเนาะให้หมุนเป็นวงกลมตามเข็มทวนเข็มอย่างเงี้ยอย่างน้อยวันละ10นาทีเองนะครับเราจะได้ความแข็งแรงของนิ้วมือข้อมือนะครับแล้วก็ลึกไปถึงข้างในเลยนะครับได้คลายความตึงตัวของพังผืดของเราแล้วก็ยังได้ฝึกการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยให้เราเกิดมิติของสุขภาพองค์รวมที่ดีครับต่อร่างกายและจิตใจของเราครับ
วันนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าจะทำให้การดูแลตัวเองของคุณง่ายขึ้นครับเพราะผมมากับเซต
ค่ะ
Great Dragon เซตของขวัญหินหยกธรรมชาติเอาไว้บริหารมือครับบรรจุอยู่ในกล่องสวยงามพอเปิดออกมานะครับก็จะเห็นหินหยกธรรมชาติในกล่องหนึ่งจะมี2ชิ้นด้วยกัน
อืม โอ้โฮ ว้าว ค่ะ
นะครับนอกจากสวยงามแล้วประโยชน์ของเขาคือเอามาบริหารมือเรามีใบรับรองนะครับว่าเป็นหยกที่ได้จากธรรมชาติจริงๆนะครับลายเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยเปิดกล่องออกมาไม่มีซ้ำกันแน่นอนนะครับหินหยกเหล่านี้ได้มาจากภูเขาแถบยูนนานครับข้อดี
ค่ะ อืม
จากความสวยงามอีกหนึ่งอย่างครับฝนครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องของผิวสัมผัสเป็นไงเย็นไหม
ค่ะ โอ้โฮเย็นเย็นสบายค่ะ
รู้สึกเย็นไหม ใช่ไหมครับแล้วบางทีมือเราทำงานมาหนักพอมาคลึงมานวดบริหารมันก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเรามีท่าบริหารคุณฝน
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาบริหารไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ นะอย่างในเซตวันนี้มันจะมีหลายขนาดลูกกลมเล็กเนี่ยนะครับจะขนาดอยู่ที่ 40มิลลิเมตร
นี่อยู่ที่มือฝนนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะนี่
ตรงนู้น นะฮะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ที่ผมถืออยู่
พอดีเลย
ขนาด 50มิลลิเมตรนะครับในแต่ละครั้งที่เราทำ
ค่ะ
session เนี้ยจะนวดบริหารอยู่ประมาณ 1-2 นาทีกับ
อ
8 ท่าง่ายๆท่าแรกนะครับใช้หินลูกเดียวครับหมุนแล้วบีบครับหมุนแล้วบีบครับทำแบบนี้สัก 10 ครั้งท่าที่ 2ครับนิ้วโป้งดันให้บอลหมุนขึ้นนี่ดันเหมือนแบบคลึงเพื่อจะให้มันนิ่มท่าที่ 3ครับกำหินแล้วเหวี่ยงแขน 4ครับโยน่หินเบาๆแล้วรับนะครับเบาๆ
ืม อาหมุนแล้วบีบ ค่ะ อา ค่ะ นี
ฝึกสมาธิ 5ครับปั่นหินแล้วโยนและรับฮะท่าที่6ครับใช้ฝ่ามือคลึงหินนะฮะจะนวดกับเบาะก็ได้หรือกับมืออีกข้างหนึ่งก็ได้ท่าที่7ครับคราวนี้ใช้หิน2ก้อนหมุนตามเข็มนาฬิกานี้อาจจะต้องฝึกหน่อยท่าที่ 8ครับใช้หิน2ก้อนหมุนทวนเข็มนาฬิกาท่าทั้ง 8นี้นะครับทำซ้ำๆ10
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครั้งแล้วก็เปลี่ยนนะครับโดยสามารถทำได้ทุกวันวันละหลายครั้งได้เลยนะครับแต่ควรบริหารทั้ง2มือแล้วก็ควรทำช้าๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ โอ้โฮดีมากเลยค่ะนอกจากจะเพลิดเพลินแล้วยังได้ความแข็งแรงของมือด้วยค่ะตอนนี้รู้สึกเลย
ใช่ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับมือของเราเนี่ยครับก็จะมีการกระตุ้นการไหลเวียนของข้อต่อแล้วก็โลหิตที่อยู่ตามมือตามข้อของเรานี้ด้วยนะครับช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้ด้วยเพราะเราบริหารบ่อยๆมันก็จะมีความฟิตอยู่ในมือพวกกล้ามเนื้อข้อต่อเราจะยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีนะครับหาว่าผมพูดมั่วๆซั่วๆหรือเปล่านะครับเอาอย่างนี้ไปฟังเสียงยืนยันจากผู้ที่เขาเคยใช้เกรดดากอนหินหยกธรรมชาติบริหารมือของเราด้วยดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงใช้แล้วเป็นยังไงไปฟังเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
เคยอ่านหาข้อมูลมาค่ะว่ามือเราอะค่ะก็ต้องออกกำลังกายด้วย แล้วหลังๆสังเกตเห็นคุณพ่อเขาเริ่มถือของไม่ค่อยไหวค่ะถือของแล้วหล่นบ้าง แล้วก็เริ่มแบบนวดมือตัวเองอะค่ะเราเห็นเราก็เป็นห่วงค่ะเราก็เลยลองซื้อมาให้คุณพ่อใช้ดูก็ให้คุณพ่อใช้เซตหนึ่งเราก็ใช้เองเซตหนึ่งเราเองก็แบบว่าเล่นคอมนานๆหรือว่าเล่นโทรศัพท์นานๆเราก็มีอาการแบบนิ้วล็อกนิ้วชาบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราใช้แล้วเราก็รู้สึกดีขึ้น
เมื่อก่อนผมเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับ พักหลังนี่แทบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยยิ่งมือนี่แทบไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับทุกวันนี้พอจะจับช้อนทานข้าวมือยังสั่นเลยครับพอเริ่มมีอาการแบบนี้ขึ้นมา ใจคอก็เริ่มไม่ดีแล้วครับทุกวันนี้พอผมทำกิจกรรมอะไรหินหยกธรรมชาตินี่ก็เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของผมไปแล้วครับพอเล่นไปได้สักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่ามือเริ่มมีแรงขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้น ทำให้รู้สึกดีมากเลยครับ
โอ้โฮนะคะเชื่อเลยว่าคนทางบ้านตอนนี้สนใจมากแล้วค่ะคุณกระต๊อบขาโอ้
ครับ หลายๆคนคิดว่าพอเป็นหยกจะแพงใช่ไหม
ค่ะ
ไม่แพงครับฝนเกรดดากอนเซตของขวัญหินหยกธรรมชาติบริหารมือเราจัดมาให้เป็นเซตเลยครับหินหยกโทนขาวเขียวทรงกลมใหญ่1คู่หินหยกโทนดำทรงกลมเล็ก1คู่หินหยกโทนขาวเขียวรูปทรงไข่อีก1คู่ครับทั้งหมดบรรจุอยู่ในกล่องแยกเซตอย่างสวยงามจากมูลค่ารวมทั้งหมดครับอยู่ที่ 2,990 บาทแต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียง999 บาทเท่านั้นก็จะได้ไปทั้ง3เซตแบบนี้เลยครับสั่งซื้อสินค้าโทรที่ 113 2222 ครับ หรือช่องทางไลน์ก็ได้ครับที่ @happy_shopping สั่งซื้อวันนี้ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับ
คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ราคานี่โอเคเลยนะ ตกเซตละประมาณ 333 บาทเท่านั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
ซื้อฝากญาติผู้ใหญ่คนที่คุณรักหรือว่าจะซื้อไปบริหารมือเองด้วยก็ได้
ครับผมย้ำอีกนะหนึ่งทีแล้วกันเผื่อใครเพิ่งเปิดมาเจอนะครับ
นะคะ ค่ะ
Great Dragon เซตของขวัญหินหยกธรรมชาติบริหารมือเราจัดมาให้เป็นเซตเลยครับ ทั้งหมดบรรจุอยู่ในกล่องแยกเซตอย่างสวยงาม จากมูลค่ารวมทั้งหมดครับอยู่ที่ 2,990 บาท แต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้นก็จะได้ไปทั้ง 3 เซตแบบนี้เลยครับ สั่งซื้อสินค้าโทรที่ 02-113-2222 ครับหรือช่องทางไลน์ก็ได้ครับที่ @happy_shopping สั่งซื้อวันนี้ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับ
บอกเลยนะคะวันนี้โปรโมชั่นดีมากเลยคุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณคุณกระต๊อบมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ